ค่ะแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะจนถึงพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองนะ เป็นครั้งแรกเลยที่ฟ้ามานะไม่เคยมาเหมือนกัน นี่นี่นี่รถไฟสมัยสมัย สมัยสงครามญี่ปุ่นไงเนี่ย ปิดปิดจมูกด้วย
คุณรถไฟแล้วเหรอ
ไม่ใช้แล้วมันเก่าแล้วเห็นไหมมันเก่าแก่มากเลยตั้งกี่ปีอะ ตั้งแต่แม่ยังไม่เกิด หนึ่งเจ็ดห้า ดูได้ผู้หามายืนตรงนี้แล้วแต่แม่ถ่ายรูปให้
มันขี่รถไฟไปไหน
เขาไม่ขึ้นเขาให้ดูเฉยๆมาดูประวัติเร็ว เริ่มใช้การเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะคะเลิกใช้พศสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ อือหือ รถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะที่กองทัพญี่ปุ่นใช้ขนยุทธปัจจัยไปขยายสงครามต่อที่ประเทศพม่าค่ะพม่าอินเดียว้าว หอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงคราม เร็ว อันนี้เดินเดินเข้าได้ไหมคะ
เข้าได้ก็ต้องซื้อบัตรเข้าไปค่ะ
อ๋อต้องซื้อบัตรเข้าไป เด็กห้าสิบผู้ใหญ่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อบัตรก่อนนะคะ ซื้อบัตรเข้านะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลย ผู้หามาดูนี่ของสมัยสงครามหมดเลย แม่ไม่รู้ว่ารถอะไร ผู้ผาทำยังไง สาธุยังสาธุ สารวีรชนนะคะทหารไทยรักชาติยิ่งชีพนะคะ ทุกครับทุกครับพิพิธภัณฑ์พลอยเครื่องประดับและสงครามเจวเวลรี่ว้าว จะเดินชมไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ ที่ข้าเจ้าจารึกไว้เนาะเดี๋ยว สมัยสงคราม สวยงามมากเลย เสด็จประพาสไทรโยคแขวงเมืองกาญจนบุรี พระบารมีปกเกล้าของไทยร่มเย็นเป็นสุข แม่พาไปดู นั่นไงเฮลิคอปเตอร์
แม่ให้เรา
สมัยสมัยที่เขาใช้รบกันไงลูก ร้อนมากเลย ตอนนี้ก็มีแต่ฟ้ากับผู้ผานะคะ สามีกับพี่กายเขาไปทำธุระกันนะคะ
เฮลิคอปเตอร์ไอ้ไหนอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์ที่เขาใช้รบสมัยสงครามญี่ปุ่นไงลูก ดูสิเก้าหมดเลย เนี่ยหนูไปดูดิ พระธาตุแควใหญ่ พระธาตุแควใหญ่ จริงๆน่ะ มันเยอะนะจ๊ะแต่ว่า เราต้องคอยไปเพราะว่า มันอ่อนนะคะตะกี้เราก็จะไปสะพานแม่น้ำแควมาใช่ไหม ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ผู้หามาดู นี่
มันได้วัด
วัดเดี๋ยววัด อุ้ยเขาเลี้ยงปลาไงนั่นไงนั่นไง นั่นน่ะกระชังเลี้ยงเขาเลี้ยงปลา ปลาอะไรอะ
บาบาโก้
พาผักโป้มันลึกด้วยเนี่ยลูกลึกมากป่ะแม่พาไปดูประวัติศาสตร์หนูไปยืนตรงนั้นน้องไม่ถ่ายรูปให้แล้วไปยืนไปยืนแล้วไปยืนตรงเครื่องบินเนี่ยแล้วนี่ ตรงร่มอ่ะเออแล้วหันหน้ามาครับผู้ว่าหันหน้ามา สุดยอดเลยบักลิงคอย ป้าพาแม่ไปชมต่อหน่อยไปชมตรงนี้หน่อย พาพา เจ้าเหมียวพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยว่าเขามีอะไรบ้างไปภูผาเป็นไกด์นำเที่ยวแล้ว วันนี้ให้ให้ยกยกให้น้องภูผาเป็นที่นำเที่ยวนะ เป็นคนนำเที่ยวเลย มีอะไรบ้าง นี่มาดูมาดูประวัติศาสตร์นี่ของแท้นะเนี่ย ระเบิดของแท้เลยนะ
ระเบิดนิวเคลียร์
ใช่เหรอ
แมนอันที่มันอยู่กับเครื่องบิน อันที่เครื่องบินมันปล่อยเรากับมันระเบิดอ่ะ
เนี่ยเหรอ
มันเอิ้นว่าระเบิดนิวเคลียร์
เหรอไปเบิ่งดู มันเป็นจังไหนก่อนมันขึ้นระเบิดกับลูก มันเป็นแบบใดมันขึ้นระเบิดกับลูก ไปเดินตรงเข้าไปข้างใน ปรากฏการณ์ของสงครามย่อมนำผลร้ายมาสู่สังคมแมนอยู่ค่ะอีหลีพี่น้องเอ้ย อย่าจับนะลูกดูเฉยๆห้ามจับนะ นี่พี่น้องแต่สมัยก่อนเนาะ เขาเจ้าทหารญี่ปุ่นเนาะก็ได้จับ เฉลยเนาะเพราะว่าแต่ว่าจะกี่ประเทศล่ะ
มันเห็นรางรถไฟเองมัน
นี่คือประวัติศาสตร์ของรางรถไฟเนาะ
แม่แม่เครื่องบินอันที่มัน
ที่ ที่
เห็นระเบิดนิวเคลียร์
ที่เขาไปย่างผ้าไปย่างมาตะกี้เนาะ เขาใช้เฉลยเขาเกณฑ์เฉลยนะทำรางรถไฟเพื่อที่จะได้เป็นการขนย้ายเอ่ออาวุธนิ้วอาวุธสงครามเขาเจ้านะเนาะแม่นบ่เออ เขาบอกว่าหนึ่งรางหนึ่งเส้นน่ะแลกต้องแลกด้วยหนึ่งชีวิต ตายแต่ว่าจากหมื่นคนเหรอพี่น้อง เนี่ยก็สิมาเป็นสะพานในเฮายางขำมาเซียวส้มกันได้นะ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะ แล้วมีอะไรอีกลูก
สะพานหัก
อันนี้เขาทำอะไรล่ะ
นี่นี่นี่สะพานหัก
ถือกระบอมไงถือกบอม
นี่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 คุณแม่ระเบิดนิวเคลียร์
สะพานแม่ โอเค อันสะพานแม่น้ำแควถูกทิ้งระเบิดใส่สงครามโลกครั้งที่สองเขาเจ้าว่าถือกบอมเนาะถือกสร้างแล้วก็ถือกบอม แล้วก็สิมีอันนี้เป็นสุสานที่ที่เขาเคยไปถ่ายทำมาแล้วนะคะอยู่เชียงคายนะคะมันอยู่เชียงคายอยู่เชียงคายหม่องนึงแล้วก็อ่าอยู่หม่องเงินเนี่ยหม่องสุสาน ที่ฟ้าเคยไป อัดคลิปวิดีโอมาให้เบิ่งแล้วจ้ะ จักรยานสามล้อที่ทหารญี่ปุ่นใช้ภายในค่ายสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่จังหวัดกาญ ก็ยังคงเหลือซากไว้ให้เฮาเบิ่งอยู่เนาะ นี่นะคะ เก่ามากเลย <laughs> รถถีบรถถีบ นั่นเขาเฮ็ดอย่างลูกเห็นไหม เนี่ยพี่น้องเป็นหลุมฝังศพ พี่น้องสิเห็นว่ามันสิเป็นเงาสะท้อนกระจกเอ๊ะรถไฟมาไปดูรถไฟแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถไฟแป๊บนึงนะจ๊ะ
ไม่พูดไงพูดไง
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถไฟแล่น แล่นข้ามเนาะนี่เด้อที่สะพานที่เว้าถึงตะกี้นะคะมาอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้น้องมันแดด หนูอยู่ตรงนี้เออ อุ้ยคุณยายเห็นไหมคุณยายเขาอยู่บนสะพาน เสื้อขาวๆอะนี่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 คุณยายนะคะคุณยายหลังค่อม อัน <laughs> มันแอบมุมได้อยู่แล้วจ้ะมันแอบมุมได้อยู่ได้อยู่รถรถไฟวิ่งผ่านแต่เราสามารถยืนหลบมุมได้เนาะ รถไฟกำลังมาเนาะถ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาชมวิว สาวฟ้าพากินเที่ยวเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยเด้อจ้า
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะคะ รถไฟก็เพิ่งเปิดเด้อจ้าเพราะว่าเมืองกาญเพิ่งอ่า open lockdown เนาะ รถไฟเพิ่งเปิดเหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าวัดวัดตรงนี้นะคะวัดเจ้าแม่กวนอิมนี่เพิ่นยังบ่เปิดเนาะน่าจะเป็นสิ้นเดือนเนาะจ้ะ ผู้ใดที่จะมาเที่ยวชมก็ มาได้นะคะแต่ต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ประมาณนี้ เห็นไหมคุณยายคุณยายติดอยู่นั่นนะ อันนี้คือวิ่งช้านะแต่พอปลอดปลอดเขตตรงนี้แล้วเขาจะวิ่งเร็วรถไฟวิ่งเร็วนะเคยขี่แล้ว ขี่ไปเที่ยวอัน ไปเที่ยวอัน พูนสะพานมรณะพูนนะ ยาวไหมโอ้มีกี่ขบวนลูกมีกี่ขบวนนับซิมีกี่ตู้มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกมีหกมีหกตู้
เจ็ด
เจ็ดตรงไหน
เอ้าก็เอาคนครบของพูดนะเอาสีแดงอันนั่นเด็ก มันก็เป็นเจ็ดเออ
เฮ้คุณยายก็ คุณยายได้ได้ได้ปลาไหล ได้เอียนเนาะมาขายถุงละจักบาทบุเอามาให้คนทำบุญ เนาะ ยายเราหลังคอมแต่เราขยันเนาะยางดีดีเหมือนเราไปย่านตกแล้วนะ ไปแล้วขี่กระเดือนบ่แม่นขี่กระเดือนวะน่ะ <laughs> บ่แม่นขี่กระเดือนเขาเอิ้นอันแมงกิ้งกือเนาะมันคือแมงกิ้งกือเนาะ <laughs> สวยงามมากเลยฮ้อนๆจังซี่อยากกินอันตำบักหุ่งเนาะจ้าเบิ่งรถไฟแล้วเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งฝั่งทางนี้เนาะเพิ่นให้ถอดรองเท้าบ่นี่พญาประสิทธิ์สงครามเจ้าเมืองกันคนแรกพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะจ๊ะเพิ่นว่าลงได้ลงจังใดล่ะลงทางใดล่ะพี่น้องเขาเจ้าว่าลงมันมีทางลงอยู่บ่ซั่นบ่มีทางลงเด้ล่ะ
นั่นบันไดนี่ปะ
บ่ลูกอันนั้นปู่มาพี่แม่พาเข้าสิเข้าไปเบิ่งฟังทางนี้ตะกี้เบิ่งตรงนี้แต่บ่ทันได้จบนะจ๊ะบ่ทันได้จบแต่ว่ามาเบิ่งทางนี้ก่อนสมุนไพร
แม่อันนี้กระดูกแค่รู้ว่ากระดูกก่อน
หืมนี่ไง ไม่รู้ข้างล่างมีแต่ห้องน้ำเหรอคะ
ลงไปได้ค่ะ
อ๋อ
จะมีรถมอเตอร์ไซค์เก่าสะพานไม้หางได้
ครับจะมืดหน่อยนะหนูจับด้วยนะหนู
วนซ้ายตลอดนะคะ จะมีทางขึ้นทางด้านโน้นเลย
อ๋อวนซ้ายตลอด <laughs> พาภูผาเที่ยวกันเราเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะคะเรามีแมสปิดปากด้วยใช่ไหมลูกหนูจะเสียงดังนะโอเคหนูดูได้แต่หนูจะเสียงดังนี่เป็นรถล้อสามล้อสมัยเก่าประวัติทางรถไฟสายมรณะนะจ๊ะมามามาที่พักร้อนนักท่องเที่ยวว่าสั้นเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยพี่น้องนี่คืออะไรอ่ะห้องขังนักโทษบ่ห้องใต้ดินห้องขังนักโทษสมัยเก่าด้วยนี่อีหลีแมนแมนแล้วหันมีมีอันนั้นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เขาไปเนาะมาน้องค่อยๆเดินนะน้องน้องปวดฉี่ไหมนู่นไงหนูไปดูสิของแท้เลยนะน่ะเป็นเนี่ยของแท้เลยเนี่ยหนูหนูอย่าไปจับลูกหนูมานี่ค่ะเจ้าเฮ็ดเป็นอันไว้ให้ดูนะคะสมัยที่ที่เป็นเฮ็ดรางรถไฟนะเพิ่นเก็บเราคือมองหน้าคักแท้ <laughs> เพิ่นเกณฑ์ อัน ชะกันเอ้ยยังก่อเพิ่นเอิ้นยังก่อเฉลยเออนี่นี่นี่ทหารญี่ปุ่น นะคะ ให้สร้างสะพาน ไม้แห่งแรกของแม่น้ำแควนะคะสร้างโดยเฉลยศึกนะคะ ภายใต้การควบคุมของนายทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองที่กาญจนบุรีด้วยค่ะ มาทางนี้ดู เพิ่นให้เหยียบปะเนี่ยมันกำลังทำความสะอาดวะท่าน ของแท้หมดเลยนะเนี่ย เขาบอกให้เดินเวียนซ้าย น้องมันสิ มาหันหน้ามาแม่ถ่ายรูปให้ หันหน้ามาเด้อ ลูกพาหันหน้ามา ว่ายืนตรงนี้ด้วย ว่ายืนตรงนี้เห็นเฉลยศึกด้วย นั่งลง ผู้ผานั่งนั่งนั่งคุกเข่าอย่างนี้ ไปไปต่อไปต่อ มามาแม่ไม่รู้ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือข้าเจ้าเนาะ นี่ไงสะพาน สะพานที่ ที่สร้างสะพานแม่น้ำแคว ก็ฐานที่เราไปตะกี้ฐาน ฐานที่เราไปตะกี้ไงที่เราไปถ่ายรูปกันอะเห็นไหม อันนี้มาดูกองทัพญี่ปุ่น กองทัพญี่ปุ่นใช้ตู้รถไฟทำคุก ปาดอันนี้เป็นคุกด้วยพี่น้อง เขาเจ้าใส่อันนี้รถไฟเป็นคุกขังเฉลยไว้เนาะ อ๋อเสื้อขาดมันเนี่ยปุดมันน้อง ไปทางใดไปไหนน้องหลานเอิญน้องพี่เขาทำความสะอาดระวังหนูลื่น นี่ของของสมัยสงครามโลก พี่น้องเออยังยังอยู่ นี่นี่นี่เขาเจ้าใส่อัน ใส่รางรถไฟเนาะญี่ปุ่นทหารญี่ปุ่นใส่รางรถไฟนั่นน่ะอันอันตู้รถไฟเออ ขังเฉลยศึกไว้
น้องค่ะมันไม่กี่ที
หมดละข้อออกตะลุก แต่อีโตนเนาะโอ้ ครับ
อันนี้ก็เนี่ย
อันนี้เป็นรูปจำลองผู้ใดเนี่ย
เนาะแม่มันทหารอย่างปี
ทหารอย่างปีนก็เก้าแล้วลูก
นี่นี่
ตั้งแต่สงครามโลกที่สองพุ่นน่ะ
อันนี้รถแค่หรือว่ารถปลอม
รถของแท้ ดูได้แต่อย่าจับ อนุสรณ์สถานสงครามโลกครั้งที่สองพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเนาะจ้ะ พุ่นน่ะเบิ่งโซ่ตวนดู แต่ย่านบ่ทั้งใหญ่ทั้งหนาเนาะ ทั้งเล็กโอ้ยเนาะ ไปเฮาย่างต่อเพิ่นว่าให้วนซ้ายตลอดว่าซั่น อีหยังเนี่ย น้องน้อง รถมอเตอร์ไซค์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ทหารญี่ปุ่นใช้เป็นพาหนะในการเดินทาง สมอเรือ เอี่ยมจุน
แม่รถหุ่นยนต์ รถหุ่นยนต์เขาทำมา นักแต่งบ้านนี้ก็บ่มี
ลูกข่อยบ้าตะเกมเด้อพี่น้อง มันบ้าเกม
ข้างในมันก็มีมีหมีไก่ หัวมันก็มี
อันนี้เขาเจ้าเก็บไว้เบิดเนาะเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ เขาเจ้าบอกว่าให้ย่างวนซ้ายนะลูกวนซ้ายว่าซั่น พี่น้องเอ้ยเนี่ยหมวกหมวกทหาร หมวกของเฉลยศึกหมวกทหารหรืออีหยังก็บ่รู้ล่ะของททหารญี่ปุ่นบ่หรือจั่งใดนั่นก็บ่รู้เนาะ เนี่ยเขาเจ้าเก็บไว้เบิดของแท้เลยเด้อจ้าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองพุ่นน่ะ จนขึ้นสนิมเบิดพี่น้องเอ้ยเป็นสัญลักษณ์ของอีหยังนี่ ของอีหยังนี่อ่านบ่ออก สัญลักษณ์อีหยังบ่อ่านบ่ออกจ้ะ มึงดูหมวก
ใส่
อันนี้ เรือลำเลียงเฉลยศึกสงครามที่ป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรีย สู่โรงพยาบาล สนามที่บ้านเขาปูนกาญจนบุรีในสงครามโลกครั้งที่สองว่าซั่น เอาออกจั่งใดบัดนี้พี่น้องบ่มีทางออก เอาบัดนี้ข่อยคู่ข่อยหาทางออกบ่ได้เอาบัดนี้เอา สิมืดแน่เด้อจ้า
มันเป็น มันเป็นแล้ว
มาพี่ อันนี้อีหยังเนี่ยถังน้ำมันของเครื่องบินผู้พา เคยเห็นถังน้ำมันของเครื่องบินบ่
นี่บ่
แม่น
โอ้ ให้ดิ
เก้าอี้ตัดผมญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองว่าซั่น เก้าอี้ตัดผมนะจ้า มอเตอร์ไซค์ สิจักรยานบ่อันนี้จักรยานบ่สิจักรยานก็บ่จักรยานได้จ้ะมันมีท่อไอเสียมันก็เป็นมอไซค์ เขาเจ้าคือ คือมีไอเดียแท้ สมัยนั้นก็ได้เนาะเบิ่งดู เออ จักรยานถีบแต่ว่าใส่น้ำมันคือรถมอไซค์
รถเอียงอ่ะ คือตลกแท้
รถมอเตอร์ไซค์หลากหลายชนิดเขาเจ้าว่า พุ่นน่ะ ของเจแปนนิดเด้อจ้า เจแปนนิดเด้อจ้า โอ้ สุดแล้ว นี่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 ทางขึ้นนะ มันแม่ละ แม่ว่าทางขึ้นน่าจะเป็นมองนี่ล่ะ
เขาทำ
บ่แม่บ่ขึ้นบันไดดอกแม่พายางในมุมมืด สิมายางในมุมมืดเด้อจ้าเห็นบ่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ไฟมองใด เปิดบ่ได้จ้ะ หาทางออกเลยพี่น้อง โอ้ยเจ้าแม่เอ้ยข่อยตกใจเบิดซะทุ
แล้วมันไม่เชีย
ทุกครับเพิ่นเนี่ยทุกครับเพิ่นแล้วบ่ทุกครับลูกหลานมาเที่ยวเด้อ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ เรือแม่นางตะเคียนกับบาอยู่ค่ะข่อยตกใจแม่เอ้ยลูกหลานขอสุขขอลาภว่านะขอสุขขอลาภ เรือแม่ตะเคียนแล้วจ้าสมัยสงครามโลก ครั้งที่สองแม่เอ้ย ให้ดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะเด้อสิ่งใดที่มันของมันค่าก็ให้มันออกไปเด้อแม่เอ้ย
นั่งรถไฟหา นั่งรถไฟหา
ครับ ย่างเขาแม่บางหันคอยตกใจบัดข่อยย้าน ของแท้เด้อจ้ะเรือแม่ตะเคียนตาจ้ะ เพิ่นว่าเนี่ยนี่ศักดิ์สิทธิ์เด้อผู้ใดอยากสิมาขอโศกขอลาภนำแม่ตะเคียนมีโศกมีลาภแล้วก็ซื้อสบายซื้อหยังมาให้เพิ่นเด้อจ้ะ นี่เนาะค่ะเนาะอยู่ทั้งในทั้งใต้เด้อจ้ะเด้อ คนคิงคอยลูกคอยไปกันคอยย่านลูกลูกคอยว่าย่านว่าซั่น เอามีคนมาเที่ยวด้วย มาเฮาบ่ทันไปเบิ่งหม้องนี้ให้สุดเลยลูก แผนที่นะจ๊ะ ผู้หา ฝั่งนี้เฮาบ่ทันได้ไปเบิ่งเลย
เอ๊ะ เรือเจ้าที่แล้วก็
ท่าแอคชั่นนางนะคะ เชลยศึกนอนในค่ายพักแต่ละคนด้วยความกว้างสองฟุตครึ่งเท่านั้นเอง ถูกจับมาเป็นเชลยศึกเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาเจ้าถ่ายรูปไว้
นี่ไหนน่ะรถไฟ นี่ไง
อันนี้หิน หินตกสะพานไม้อยู่ระหว่างน้ำตกไซโยกอันนี้ไปแล้วแล้วจ้ะเป็นตะย่านตะย่านแต่ว่าก็ที่รถไฟไปตะกี้นี่แหละ
ก็จะไป
นี่เด้อ มิสเตอร์คลาร์กเชลยศึกชาวออสเตรเลียกลับมาเยือนแม่น้ำแควอีกครั้งหนึ่งหลังสงคราม นี่นะคะ
หรือว่าตกตอนแรกแล้วแล้วทำไมต้อง
มีแต่ผู้ผสมเลยเด้อจ้ะขาขาด ใส่ขาเทียมขาขาดเด้อจ้ะ ภายในค่ายเชลยศึก ทำด้วยไม้ลวกไผ่มุงหลังคาจากกาญจนบุรี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะจ๊ะเนาะ มีแต่ทหารอเมริกัน มีออสเตรเลียนะ มีแต่ว่าหลายๆประเทศอะค่ะ
ดูด้วยคุณแม่มองนี่
อืม คลิปนี้สิยาวเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสิพาชมอัน เอ่อ พิพิธภัณฑ์ สงครามโลก ครั้งที่สองนะคะ อืม ก็เฉลยไงเพิ่นตายที่เพิ่นเฮ็ดสะพานมรณะ เพิ่นให้เขาชมอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นเปิดไว้ ถ้าเพิ่นบ่ให้เขาแสดงว่าเพิ่นบ่เปิดเนาะ แต่ซิง ปะเธอ จัก จักแล้ว <laughs> ปาดเบิ่งจักดูหั่นน่ะ จักเย็บผ้าของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองเพิ่นว่า สมัยนั้นเขาเจ้าก็มีจักรเนาะ แสดงว่าก็ เจริญเติบ
เอาได้ก่อนเลย ใส่หัวเนี่ย
เขาเจ้าเก็บไว้เบิดเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นนาฬิกาเนาะ เขาเจ้าเก็บไว้ได้บ่ เข็มทิศแน่บ่คือจั่งใด เธอพี่น้องป้องไป อันนี้ระเบิดบ่โอ้ยทางกินน้ำวันระเบิด
นี่แม่ลง
อันนี้กล้องถ่ายรูปด้วยเนี่ยค่ะ น้องผู้นี่ นี่กล้องถ่ายรูปสมัยเก่าน่าจะเป็นแบบนี้ล่ะดูพี่น้อง
นี่แม่ นี่คุณแม่ อันนี้มันจะเห็นแบบลงหนัง
อันนั้นฟิล์มหนังโดยแม่นั่น เนี่ยพี่น้องนะโอ้ต้องดูมือเจ้าบ่เคยเห็นเนาะ ครั้งแรกที่เคยเห็นนี่น่ะที่ว่าอยู่เขาเจ้าเก็บภาพไว้ได้ นี่เขาเจ้าจะมีแนวถ่ายรูปสมัยเก่าแบบนี้เนาะกล้องถ่ายรูปเพิ่นเนาะ บ่เคยเห็น โอ้มีขามีขายางพร้อม นี่อย่างเนี่ยแนวถ่ายหนังบ่ แนวสายหนังเนาะ ครับผม นี่มันหยังอ่ะจ๊ะแนวสาย
ก็ไม่เคยเห็น
อันนี้แนวสายหนังอันใหญ่เนาะแม่นบ่สมัยตะกี้แม่นแม่นแม่นนี่
ไม่ผมว่า
นี่
จำได้ไหม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับไปอาบน้ำที่บ้าน
แต่
อันนี้เครื่องเล่นดนตรีเนาะ เครื่องเล่นดนตรีลูก เครื่องเล่นแผ่นเสียงกระเป๋าหิ้วของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ทหารญี่ปุ่นยึดไว้ได้ในสงครามโลกพันว่า
อันนั้นคืออย่างน่ะ เองอ่ะน่ะดอกไม้
ดอกไม้เขาเจ้าว่า ลูกซ้ายขอยว่าดอกไม้สั่นพี่น้อง เครื่องเล่นเพลงไปออกไป <laughs> ดอกไม้ว่าสั่นนั่นว่า
อย่างอ่ะแหนน่ะ
เจ้า
ได้ชอบคนต่อเนี่ยชอบคนต่อ หรือว่ากล้องพันแผล
แม่บ่ทราบ
พันแผลแล้วน่ะ
ปะ
อืม
อืมอย่าซี่เห็นหยังก็อย่าซี่ไหล ปาโถขวดใหญ่แล้วนะ สมัยพศใดเนี่ยพี่น้อง มันทันผลิตมัดไว้แท้ ไปไปไป ทางในก็มีแล้วจ้าแต่เพิ่นบ่เปิดก็จะเป็นมุ้งเป็นเตียงสมัยเก่าที่เพิ่นเก็บไว้เบิดเด้อค่ะ ในนี้เนาะ สิบอกว่า อย่าตบ มันมืดนะคะ บางครั้งอะย่างเข้าไปมันก็เป็นวังเวงวิเวกวิโบเวนะคะ สาธุปู่ใหญ่ มันก็เป็นเสียวๆนะคะเพราะว่ามันมันมัน ของคนตายนะจ๊ะ ของคนตายทั้งนั้นเลยไปออกไป อันบางหันย่างหลอดอุโมงค์ไปอันไปพ้อเรือแม่ตะเคียน ข่อยเสียวว่าซั่น มืดก็มืดบัดนี้ ของแท้เบิดถ้าย่างทั้งนอกบ่เป็นหยังดอกค่ะแต่คันย่างทั้งในมุมมืดน่ะมันเป็น วังเวงวิเวกวิโบเว <laughs> หำอีหยังเนี่ยหำ หำหน่อย แหม
กระสุน อาร์ พี จี กระสุนปืน อันที่มันให้แบบนั้น แล้วมันก็ระเบิด
บ่
มันเป็นกระสุนปืน อาร์ พี จี
อันนี้เครื่องพิมพ์ดีดสมัยญี่ปุ่นเนาะ จนเหมือนเข้าสนิมเบิด แต่ฝรั่งแล้วจ้ะอันนี้แต่ฝรั่งแตรแตรแตร ไปยังเฮายัง ปาด ของทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองแล้วจ้ะปืน ปืน ปืนนี่อย่างไรมันเจ้าเห็นปะมันเข้าสนิมเบิด
ด้วย
นี่เด้ปืนนี่นี่ นี่นี่ มันหักละ
แม่อันนี้เป็นข้าวบ่อยวะนะ
โดยอันนั้นอันนั้นเตารีด อันนี้น่าจะเตารีดสมัย
แม่
ที่เขาเจ้าใส่ท่ายัดเขาน่ะบ่จ้าแม่นบ่
ปืนพกมันนี่ของปลอมหรือว่าของแท้
นี่ปืน ของแท้เบิดลูกของแท้หมดเลย
เป็นยังมันก็เป็นสนิม นั่นแม่ปืนข้าวบ่อยวะนะ
ครับ ของแท้หมดเลยนะลูกตั้งแต่สงครามพุ่นน่ะ
อันนี้ปืนแค่กาก
ของแท้ตั้งแต่สงครามโลกพุ่นน่ะไม่ใช่ว่าเขาสนิมจังได๋ จ้าก็จบลงแล้วนะคะกับทริป กินเที่ยวนะคะสาวฟ้าพากินเที่ยวนะจ้าฮ้อนหลายนะคะวันนี้มาชมพิพิธภัณฑ์ ของสมัยสงคราม สงครามญี่ปุ่นนะจ๊ะ ใครจะมาก็ ตอนนี้กาญจนบุรี open lockdown แล้วนะคะ
แม่เหม็น
จิไปแล้วนะคะพาลูกนั่นแล้วเหนียวฮ้อนฮ้อนเปียกไปแล้วคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ฟ้านำเด้อค่ะสาวฟ้าพากินเที่ยวขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สเต็ก สเต็กไก่ ใช่ปะ มัสมั่น มัสมั่นไก่
Yeah, got a whole half a chicken in here.
ประเทศป้าไม่เก็ต
ญี่ปุ่นอร่อยเปล่า
มัน เนี้ย
มาลูกไปกินไอศครีมนะพี่น้อง ถ้าไอศกรีม กินยังไงให้โลกจำ กินยังไงให้โลกจำ
ไอศครีม
วายมัน วายมันปอบ
อืม